ราคามันแพง มันเหมาะสำหรับให้พวกเรากิน ไม่เหมาะสำหรับพวกบ้านนอก
ฉันไม่ไหวแล้วนะ พี่หยก พี่เป็นบ้าอะไรคะ
ยี่เด็กน้อย แกอย่าคิดว่าแม่แกมีคุณค่าอะไรกับปีเตอร์ขนาดนั้นเลย เขาเป็นแค่แม่ แต่ฉันเป็นเมีย
ถึงบ้านพี่ปีเตอร์แล้วจ้ะแม่
เป็นไงบ้างครับแม่ ที่กรุงเทพเหมือนหนองชะอมไหมครับ
แหมช่างกล้าถามนะลูก ไม่เหมือนหรอก ที่นี่เจริญหูเจริญตากว่าเยอะ
ใช่พี่ปีเตอร์ ฟ้าอยากมาอยู่ที่นี่บ้างจัง
รอเลยฟ้า ไว้แกเรียนจบม หก เมื่อไหร่ พี่จะพามาต่อมหาลัยที่กรุงเทพ
สัญญาแล้วนะ
ไม่ใช่ให้ความหวังน้องละปีเตอร์
พี่สัญญา ไปะเราเข้าบ้านเอาของไปเก็บกันดีกว่า
โอเคลูก ยกข้าวสารลงมาด้วยล่ะ แม่อุตส่าห์มาให้
ครับ
ให้หนูช่วยไหมพีเตอร์
ไม่ต้อง พี่ยกได้ เชิญครับแม่
โห นี่บ้านหนูจริงๆเหรอปีเตอร์
ใช่ สวยมากเลย แพงไหมเนี่ย
ไม่หรอกฟ้า ก็ปกติของราคาบ้าน เดี๋ยวแม่กับฟ้านั่งรอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอข้าวสารไปเก็บก่อน
ได้ค่ะ
เออลูก ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเหรอ แม่อยากเข้าห้องน้ำหน่อย
อยู่ทางซ้ายครับแม่ เดินตรงไปก็เจอเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
แม่ให้หนูไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องหรอกลูก หนูไปนั่งก่อนไป เดี๋ยวแม่มาอ่ะฝากกระเป๋าด้วย
จ้ะ โอ้ อุ้ยนุ่มอ่ะ อยากอยู่ที่นี่ทุกวันเลย
เอาลูกสวัสดีจ้ะ เป็นไง สบายดีไหม
แม่ มาอยู่นี่ได้ยังไง ใครอนุญาตให้เข้ามาในนี้
เออคือ
หนูถามว่าใคร
แม่
เกิดอะไรขึ้นนะคะ เสียงดังโวยวายเลย
โอ้โห นี่ยกขโยงกันมาทั้งบ้านเลยนะ ปีเตอร์ คุณจะพาแม่มา ทำไมไม่บอกฉันก่อน ฉันจะได้ฉีดยาฆ่าเชื้อโรค ป้องกันสิ่งสกปรกเข้ามาในบ้าน
โยก นี่แม่ผมนะ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
แม่คุณไม่ใช่แม่ฉัน เพราะฉะนั้นฉันวิจารณ์ได้ หรือคุณมีปัญหา แล้วนี่เราจะไปร้านอาหารกันได้หรือยังคะ ไม่ใช่ว่าแม่คุณมา แล้วคุณจะยกเลิกดินเนอร์ของเรานะ
ไม่ยกเลิกหรอกโยก แต่ว่าผม ขอพาแม่กับน้องไปด้วยนะ
ไม่ได้หยกไม่ยอมหยกไม่ให้ไปเด็ดขาด
นายโยก ผมขอร้อง แม่กับน้องผมมาทั้งที ให้พวกเขาไปเถอะนะ
ไม่ คุณจะขัดคำสั่งหยกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นผมแค่
หยุด
นะคุณ ผมไม่เคยขัดใจคุณเลย ผมขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ ให้แม่กับน้องไปทานข้าวด้วยกันเถอะ
ก็ได้ แต่ถ้าจะไปก็ต้องไปในฐานะคนรับใช้ ถ้ารับได้หยกก็ให้ไป เอาไง คุณยอมไหมล่ะ
โยก แต่ว่ามันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ตกลงลูก แม่ไปในฐานะอะไรก็ได้ อย่าทะเลาะกันเลยนะลูก แม่ไม่อยากเป็นตัวปัญหาที่ทำให้หนูสองคนทะเลาะกัน
ดี สำเนียกเอาไว้ก็ดี ไปออกรถสิคะปีเตอร์ เอาไปสิคุณ
ร้านหรูเหมือนกันนะแม่ อย่างกับภัตตาคารในละครเลยอะ
จริงด้วยลูก แม่ไม่เคยเข้าร้านหรูแบบนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปไปอวดเพื่อนเยอะๆเลยแม่
นี่ อย่าทำตัวเหมือนพวกบ้านนอกเข้ากรุงได้ไหม หยุดทำกริยาหน้าอายให้ฉันขายหน้าสักที ถ้ายังไม่หยุดนะ ฉันจะไล่กลับไปให้หมดเลย ไม่สนหัวใครทั้งนั้นแหละ
โยก
ทำไมปีเตอร์ ก็มันน่าหงุดหงิดไหมล่ะ ดูสิ พวกเราแต่งตัวดีขนาดนี้ แต่ต้องมีพวกบ้านนอกติดสอยห้อยตามมาด้วย หยกละอายคนจริงๆ
พี่ปีเตอร์ แฟนพี่พูดใส่ฟ้ากับแม่แบบนี้เลยเหรอ เกรงใจกันบ้างสิ ถึงพวกเราจะมาจากต่างจังหวัด แต่แม่ของฟ้าก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นแม่สามีของพี่นะพี่หยก
สัตว์นั้นเหรอ ฉันไม่นับหรอก ฉันจะนับแค่สามีของฉันเท่านั้น ไอ้พวกครอบครัวบ้านนอกที่หวังจะมาเกาะความรวยของสามีฉัน มันต้องกระเด็นให้หมด
โหพี่ พูดกันขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมแกจะทำไม
โยกใจเย็นๆ ผมขอละ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าคะ
จองครับ ชื่อปีเตอร์
อ๋อ คุณปีเตอร์ โต๊ะนี้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไปนั่งกันเถอะโยก อย่าทำให้เสียบรรยากาศเลย
ก็ได้
แม่ครับ ฟ้า เชิญนั่งกันได้เลยนะครับ
จ้าลูก
ไปจ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า
มีอะไรเหรอจ๊ะหนู
คุณลูกค้าสามารถใส่รองเท้าเข้ามาในร้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอด ทางร้านเราทำความสะอาดตลอดสองชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ
อ๋อจ้าจ้าพอดีป้าไม่รู้
อีกแล้วนะ บ้านนอกแล้วยังซื่อบื้ออีก
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะสั่งอาหารเลยไหมคะ
สั่งเลยครับ
นี่เมนูค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันทานนะคะ อืม รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะคุณ แต่มันคงจะอร่อยวันนี้ ถ้าเรามากินกันแค่สองคน นี่ อย่ามาทำตัวไร้มารยาทแถวนี้นะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
แม่ครับ ทานอาหารกันดีกว่าครับ
จ้าลูก
แม่จะกินอะไรจ๊ะ เดี๋ยวหนูตักให้
เอาผัดผงกะหรี่ใกล้ๆนี่ก็ได้ลูก
จ้ะ
ปีเตอร์ ผัดผงกะหรี่ค่ะ ราคามันแพง มันเหมาะสำหรับให้พวกเรากิน ไม่เหมาะสำหรับพวกบ้านนอก
ฟ้าเอาตรงนี้ก็ได้ลูกใกล้ๆแม่ไม่อยากกินแล้วอันนั้นน่ะ
ก็ได้ค่ะแม่
อันนี้ก็กินไม่ได้ ฉันไม่ให้กิน
ฉันไม่ไหวแล้วนะ พี่หยก พี่เป็นบ้าอะไรคะ พี่จะทำแบบนี้ทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก แต่อาหารหรูๆพวกนี้มันไม่เหมาะกับพวกเธอ
อ้าวโยกแล้วจะให้แม่กับฟ้ากินอะไรกินข้าวเปล่าๆเหรอ
ใครจะไปใจร้าย ให้กินข้าวเปล่าอย่างเดียวแล้วคะแม่ เด็กเสิร์ฟมานี่หน่อยจ้า
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
พอดีฉันจะสั่งอาหารที่มันเหมาะสมให้กับครอบครัวสามีน่ะ แต่เกรงว่าที่ร้านนี้จะไม่มี ฉันเลยอยากจะวานให้เธอช่วยไปเก็บใบไม้ ใบหญ้า เศษฟางซากปุ๋ย มาให้ฉันหน่อย แม่กับยายฟ้าน่าจะชอบ เพราะที่บ้านมันเลี้ยงควาย
ฟ้าทนไม่ไหวแล้ว พูดจาดูถูกฟ้า ฟ้าไม่ว่า แต่มาพูดถึงแม่ฟ้า ฟ้าไม่ยอม
ไม่ยอมมันจะทำไม แกจะเอาหรือไง ใช่ มาสิมา
กลัว
อย่าไปเถียงเขา
พี่ปีเตอร์ นี่พี่กลัวเมียจนเลือดขึ้นสมองมาแล้วเหรอ เขาทำกับแม่ขนาดนี้ พี่ไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเลยหรือไง
ยี่เด็กน้อย แกอย่าคิดว่าแม่แกมีคุณค่าอะไรกับปีเตอร์ขนาดนั้นเลย เขาเป็นแค่แม่ แต่ฉันเป็นเมีย ให้เขาเลือกตรงนี้ก็รู้แล้วว่าเขาจะเลือกใคร ใช่ไหมปีเตอร์
ผมเลือกแม่
คุณคิดดีแล้วเหรอปีเตอร์ คุณหาผู้หญิงแบบหยกที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ
ผมคิดดีแล้ว ผู้หญิงที่ชอบดูถูกอย่างคุณ ผมหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่ผมมีแค่คนเดียว ผมไม่มีวันทิ้งเขาเด็ดขาด จำไว้ด้วย
นี่คุณต้องโมโหยกขนาดนี้เลยเหรอ คุณไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ ผมไม่เคยทำ แต่การกระทำแย่ๆของคุณ มันสั่งให้ผมต้องทำ เราเลิกกัน
เลิก เลิกเลยเหรอ
ใช่ เชิญคุณกินอาหารคุณต่อไปเลย ผมจะพาแม่กับน้องไปกินที่อื่น เดี๋ยวผมโอนจ่ายให้นะครับ
ได้ค่ะคุณปีเตอร์
เราไปกันเถอะครับแม่ ไปกันเถอะฟ้า อย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้กันเลย
ไปจ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะปีเตอร์ ไม่เลิกกันได้ไหมยกปากเสียเอง
อ๋อ ผมลืมบอกคุณไป คุณเก็บข้าวของของคุณออกไปจากบ้านหลังนั้นให้หมดด้วยนะ เพราะผมจะขายทิ้ง
ขายทิ้ง
ใช่ เราไปกันเถอะครับแม่
ไม่นะปีเตอร์ ไม่เอาแบบนั้น ไม่นะปีเตอร์ ไม่ขายนะ อย่าทำแบบนั้น ไม่งั้นหยกจะไม่มีบ้านอยู่นะปีเตอร์ กลับมาก่อนค่ะ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นกับครอบครัวเขาเลยอะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน